ไม่ต้องมีสูตรครับ ไปเลยครับผม What What ฮัลโหล มังกรตึงๆครับผม มังกรตึงๆครับผม ร้าน Nemo Shop บริการกด game pass บริการกดผลปีศาจ rate 9มีทั้ง map Blox Fruits กิงสังกะสีอนิเมะ adventure ทางร้านยังมีบริการขาย ID ไก่ตันตั้งแต่ราคา 39 บาท จนไปถึง ID ไก่ตันผลตื่นโมจิ ราคา 169 บาท และสำหรับตอนนี้ทางร้าน Nemo Shop มีบริการทำเผ่า V4 ด้วยนะครับทุกคน ถ้าหากใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผม Wine 1133เหมือนเดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับพี่หนุ่มทรงแบดเสื้อทรงบอยทุย <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ map Blox Fruits กันอย่างเช่นเคยนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับคอนเทนต์ล่าผลปีศาจให้เต็มกระเป๋าเหมือนเดิมนะครับทุกคน EP นี้ก็น่าจะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับผมได้ไปหาข้อมูลมาแล้วคือผลปีศาจในกระเป๋าเราอ่ะสามารถเก็บสูงสุดได้แค่ 18 ผลนะครับทุกคนถ้าใครไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับผมจะซื้อ game pass ให้ดูนะ ปรับ เฮ้ยได้เหรอ เอ้า ได้เหรอ เอ้า เอาได้19เอ้าทำไมตอนแรกมันบอกไอเนี่ยตอนผมเล่น 2-3 วันที่แล้วคือมันไม่ให้นะครับทุกคนแต่มาวันนี้เอาได้ครับแสดงว่าเราสามารถทำตามคอนเทนต์เราได้แล้วคุณผู้ชมคอนเทนต์ผมก็คือทุกอย่าง20ผลนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ขาดอีกค่อนข้างเยอะนะครับมีผลเสือ8มังกร18นะครับบิ๊กมัม14 control นี่มีน้อยมากเลยเอาไปแลกผลปีศาจหมดนะพิษแล้วก็17นะครับทุกคนโมจิ8ชาโด11ประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็มีพระ18ที่เหลือคือผลล่างๆนี่มันค่อนข้างหาง่ายนะครับแต่ผลที่มันหายากคือไอ้พวก limited สีแดงเนี่ยนะพวกนี้นะค่อนข้างหายากนะครับทุกคนการล่าผลปีศาจของผมก็จะเหมือนเดิมนะทุกคนนะจะมีตีโจรสลัดตีโรงงานตีเรือแล้วก็ใช้ game pass ล่าผลคูณ2นะครับทุกคนมาดูกันสิว่าผมจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะถ้าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยครับผม มาครับทุกคนก่อนอื่นขอสุ่มผลปีศาจก่อนเลยละกันมาดูกันสิว่าผมจะได้ผลอะไรผลหลักล้านจะออกไหมวันเนี้ย ชึบ ชึบไม่ต้องมีสูตรครับไปเลยครับผม What What ฮัลโหลมังกรตึงๆครับผม มังกรตึงๆครับผมผลแรกก็มาแล้วนะครับทุกคนโอ้โห ตอนแรกว่าจะแหกปากนะครับคือแบบตั้งสติไง สุดยอดครับผลแรกผมก็มาแล้วนะครับทุกคนมังกรตึงๆครับสุดจัดประหลัดบอกโอ้โห <laughs> วันนี้เรามากับดวงครับผม ลูกแอดมินครับวันนี้ผมเป็นลูกแอดมินครับ ผลมังกรมาเลยครับ ผลแรก สุดจัดประหลัดบอก โอ้โห ตึงเกิน ตึงเกินปุยมุ้ยคือหลักล้านก็มาแล้วอะผลแรกอะมังกรโผล่มาแล้วไม่อยากจะโม้เท่าไหร่นะครับทึดทือดึดทึดทือมาครับ ผลที่2เราจะได้อะไร ถ้าเสือมานี่ลั่นเลยนะไม่แบบไม่อยากแหกปากเท่าไหร่ครับ เก็บคอไม่ใช่อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเสียงไม่มีมาครับผม ปรับเข้าให้ เฮ้ย ฮึบ diamond fruit จัดเก็บได้ปะจัดเก็บไม่ได้นะครับ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน มาที่ตัวต่อไปเลยนะครับทุกคน ตัวนี้จะสุ่มอยู่ที่โลก2นะครับ อันนี้เป็น ID เล็กนะ ID แฟนผม <laughs> แบบเลเวลยังไม่ไปไหนมาไหนเลยปั้นให้ถึงแบบเพิ่งจะ800เอง มาครับ ปรับเข้าให้ โอ้โห สโมกตึงๆ <laughs> ทำไมมีแต่ผลขี้กะโหลอย่างนี้ โอ้โห กินเลยแล้วกัน จัดเก็บได้ปะ จัดเก็บไม่ได้นะครับทุกคน งั้นก็โซยเลยแล้วกันครับ งับ งับครับทุกคน ปรับเข้าให้ ทำทระดำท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 ะดำทำทำทะดำทำทำ ผล dark ครับทุกคน ดีกว่าผลกิโลแล้ววะ จัดเก็บไม่ได้ด้วย ถ้างั้นก็ ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน ผมพลาดโจรสลัดไป1ชุดนะทุกคน พอดีเลย ผมย้ายมาปุ๊บโรงงานเกิดปั๊บเลยครับทุกคน ฆ่าพวกอยู่ข้างในดีกว่าผมว่า นี่แน่ นี่แน่ ไม่รู้ใครเป็นใครล่ะ ซัดแหลกแต่ตอนนี้ไม่รู้ใครเป็นใครล่ะ จะตายแล้วตอนนี้จะตายแล้ว ตาย ตายหนึ่งโอเคสวย มาดิ แค้นเหรอเราฮะ <laughs> มีคนแค้นครับทุกคน ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิครับ โมจงโมจิเหรอ รู้จักพุทธองค์ป่ะ เซนโงคุ